สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม อ่าด่วนๆครับผมด่วนๆครับผมมาภาคค่ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารีบเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมปู่ห้าสามนะครับผม ให้เลขมาแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมอ่าพี่น้องท่านใดถ้าติดตามปู่ห้าสามนะครับกะ เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องครับผมเนาะครับเนาะเข้าตัวเด่นๆพร้อมนะครับเนาะตัวเน้นๆพร้อมนะครับผมสี่เก้าเก้าสี่นะครับผม อ่าเลขสามตัวปูนะครับกะเกือบเข้าสามตัวคือกันครับผมพี่น้องผิดแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะผิดตัวหนึ่งครับหลักร้อยเนาะถ้าเป็นเก้าเก้าสี่นี่ก็เต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่เป็นสามเก้าสี่ครับผมกะถือว่า อ่าถ้าพี่น้องเล่นนะครับตัดเล่นก็น่าจะเข้าเนาะแต่ว่าสองตัวก็เข้าเต็มๆพี่น้องครับผมนะครับเนาะของปูนะครับงวดนี้มามาแล้วเด้อพี่น้องครับผมมาติดตามกันเบิ่งต่อนะครับเนาะอ่าสำหรับปู่ห้าสามนะครับผมงวดนี้ปู่ให้ตัวใดมาแน่นะครับเนาะมาติดตามกันเบิ่งครับ อ่าพี่น้องท่านใดนะครับผมถ้าบ่ชื่นชอบบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเด้อพี่น้องบ่ว่ากันนะครับผมอ่าพี่น้องท่านใดถ้าชื่นชอบก็กดให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทางแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผม อ่ามาเบิ่งกันครับผมพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งว่าปู่ห้าสามนะครับผมงวดวันที่สิบหกนี่ปู่ให้ตัวใดมานะครับเนาะ อ่าปู่ให้ศูนย์หกสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสองหกศูนย์นะครับผมห้าแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าสี่เก้าสามนะครับผมปู่บอกว่าสี่เก้าสามนี่ขอเป็นเน้นๆเด้อว่าสั่นปู่ว่าเนาะครับเนาะอ่าส่วนสองตัวนะครับบนล่างนะครับปู่ให้แปดเก้าหกศูนย์นะครับผมแล้วก็อ่าสองหกนะครับผมแล้วก็เก้าเก้าสามนะครับเนาะปู่ก็บอกว่าสองตัวนี่ขอเด่นเก้าสามเด้อเน้นๆว่าสั่นปู่ว่าเนาะครับเนาะ อ่า ซึ่งนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมถ้าพี่น้องท่านใดได้ติดตามนะครับก็จะจะเข้าจริงๆนะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่า อ่าพอหวยออกมาแล้วจังแคปมานะครับหรือว่าเขียนมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับซึ่งอ่าเลขของปู่ห้าสามนี่เข้าจริงๆนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ